ทีนี้ก็มาถึงคำที่สองคือคำว่าธรรมหรือธรรมะพระธรรม คำว่าพระธรรมภาษาเด็กๆก็หมายถึงพระคัมภีร์หนังสือหนังหาที่เรียกกันว่าพระธรรมอยู่ในตู้ หรือก็เสียงที่ใช้แสดงธรรมดังที่กล่าวออกเสียงอยู่เดี๋ยวนี้ว่านี่คือตัวธรรม พระคัมภีร์เป็นตัวธรรม เสียงเทศเป็นตัวธรรม อย่างนี้เป็นต้น ธรรมะอย่างนี้มันเป็นภาษาคนภาษาคนโง่ภาษาคนที่ยังไม่เห็นธรรมะ เรียกว่าภาษาคน ธรรมะในภาษาธรรมะนั่นก็คือธรรมะที่เป็นอันเดียวกันกับพระตถาคต ผู้ใดเห็นธรรมะผู้นั้นเห็นตถาคตผู้ใดเห็นตถาคตผู้นั้นเห็นธรรมะ ธรรมะจริงในภาษาธรรมะนั่นอยู่ที่นั่น หรือถ้าจะให้จำแนกคำว่าธรรมในภาษาบาลีนั่น หมายถึงสิ่งที่ละเอียดลึกซึ้งหลายอย่างหลายประการรวมกันเรียกว่าธรรมชาติ ไม่มีเวลาที่จะจารณัยโดยรายละเอียดจะกล่าวแต่หัวข้อว่าตัวธรรมชาติแท้ๆนั่นก็เรียกว่าธรรมะ กฎเกณฑ์ของธรรมชาตินั่นก็เรียกว่าธรรมะ หน้าที่ที่มนุษย์จะต้องประพฤติให้ถูกให้ต้องตามกฎธรรมชาตินั่นก็เรียกว่าธรรมะ ผลอันใดเกิดขึ้นมาจากการประพฤติปฏิบัติถูกต้องตามธรรมชาตินั้นก็เรียกว่าธรรมะเหมือนกัน ธรรมะมีความหมายกว้างขวางอย่างนี้ ไม่ใช่เป็นเพียงหนังสือคัมภีร์ใบลานหรือเสียงเทศน์ คำว่าธรรมะในภาษาธรรมะหมายถึงนามธรรมที่เป็นธรรมะที่กว้างขวางที่ลึกซึ้งที่หมายถึงทุกๆสิ่ง ที่เข้าใจ ได้ยากก็มีเข้าใจได้ง่ายก็มี